ความพอเพียงนี้ไม่ได้หมายความว่าทุกครอบครัวจะต้องผลิตอาหารของตัว จะต้องทอผ้าใส่เอง อย่างนั้นมันเกินไป แต่ว่าในหมู่บ้านหรือในอำเภอจะต้องมีความพอเพียงพอสมควร บางสิ่งบางอย่างที่ผลิตได้มากกว่าความต้องการก็ขายได้ แต่ขายในที่ไม่ห่างไกลเท่าไหร่ ไม่ต้องเสียค่าขนส่งมากนัก อย่างนี้ท่านนักเศรษฐกิจต่างๆบอกว่าล้าสมัย จริงอาจจะล้าสมัย คนอื่นเขาต้องมีการเศรษฐกิจที่ต้องมีการแลกเปลี่ยน เรียกว่าเป็นเศรษฐกิจการค้า ไม่ใช่เศรษฐกิจความพอเพียง เลยรู้สึกว่าไม่หรูหรา แต่เมืองไทยเป็นประเทศที่มีบุญอยู่ว่าผลิตให้พอเพียงได้ พระราชดำรัส พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร เมื่อวันที่ สี่ ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ
โรงเรียนบ้านดอนปอ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบึงกาฬ ตั้งอยู่เลขที่ สามสิบหก หมู่ ห้า ตำบลโนนสว่าง อำเภอเมืองบึงกาฬ จังหวัดบึงกาฬ มีเขตพื้นที่บริการ สาม หมู่บ้าน ได้แก่ บ้านดอนปอหมู่ ห้า บ้านชัยบาดาลหมู่ สอง และบ้านหนองไฮหมู่ แปด โรงเรียนบ้านดอนปอ เป็นโรงเรียนขนาดกลาง เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ สอง ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ปัจจุบันปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีนักเรียนจำนวนทั้งหมด หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด คน มีครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวนทั้งหมด สิบห้า คน ปรัชญาของโรงเรียน การใฝ่ศึกษาคือเครื่องพัฒนาความรู้ คำขวัญของโรงเรียน ประหยัด อัธยาศัยดี มีความอ่อนน้อม พร้อมที่จะทำงาน โรงเรียนบ้านดอนปอ เป็นโรงเรียนโครงการ ด้วยรักและห่วงใย ในพระราชูปถัมภ์ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี โรงเรียนบ้านดอนปอ ได้ดำเนินการจัดการเรียนการสอนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ภายใต้นิยาม สองเงื่อนไข สามหลักการ สี่มิติ มาโดยตลอด ซึ่งได้ดำเนินการดังต่อไปนี้ ด้านที่หนึ่ง ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา โรงเรียนได้บริหารจัดการตามแนวทางหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ตามองค์ประกอบทั้ง สี่ องค์ประกอบ คือ ด้านนโยบาย ทางโรงเรียนได้กำหนดทิศทางการจัดการศึกษาไว้ในวิสัยทัศน์ พันธกิจ และเป้าประสงค์ เพื่อพัฒนาโรงเรียนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านวิชาการ โรงเรียนมีแผนงาน โครงการ กิจกรรม ที่ส่งเสริมการบูรณาการหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่การเรียนการสอนทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ โดยเน้นกระบวนการโครงงาน เช่น โครงงานอาชีพ การแปรรูปมะละกอแก้ว การทำข้าวแตน การทำแจ่วบอง และโครงงานออมเพื่ออาชีพ ทำให้ผู้เรียนสามารถนำความรู้ไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ ด้านงบประมาณ โรงเรียนมีการวางแผนบริหารจัดการงบประมาณของสถานศึกษา ให้สอดคล้องกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยได้ดำเนินการตามแผน พร้อมทั้งติดตามผลการดำเนินงาน และนำผลการติดตามมาปรับปรุงพัฒนาให้เป็นไปตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงอย่างแท้จริง ด้านบริหารทั่วไป โรงเรียนมีการบริหารจัดการ อาคาร สถานที่ และแหล่งเรียนรู้ในสถานศึกษาตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เช่น บ้านต้นไม้ สวนครัวพอเพียง สวนยางพารา สวนปาล์มน้ำมัน สนามเด็กเล่น เป็นต้น และมีการประสานสัมพันธ์กับชุมชน ให้มีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ เพื่อเสริมสร้างคุณลักษณะอยู่อย่างพอเพียงของผู้เรียน เช่น การทำเหรียญโปรยทาน เป็นต้น ด้านที่สอง ด้านหลักสูตรและการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ โรงเรียนบ้านดอนปอ ได้จัดการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งได้ดำเนินการตามองค์ประกอบทั้ง สี่ องค์ประกอบ คือ มีการจัดหน่วยการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งโรงเรียนมีหน่วยการเรียนรู้ที่เป็นไปตามมาตรฐานการเรียนรู้ มีการนิเทศติดตาม ประเมินผล เพื่อพัฒนาการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ มีการบูรณาการตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่กิจกรรมการเรียนรู้ โดยโรงเรียนได้จัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ที่บูรณาการตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ในทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ ทำให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน มีการจัดทำสื่อและแหล่งเรียนรู้เกี่ยวกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยได้จัดทำ จัดหา และพัฒนาแหล่งเรียนรู้ ทั้งในและนอกสถานศึกษา เพื่อสนับสนุนการเรียนรู้เกี่ยวกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีการวัดและประเมินผลการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยได้จัดทำเครื่องมือวัดและประเมินผลขึ้นอย่างหลากหลาย มีการรายงานผลการประเมินและนำมาปรับปรุงและพัฒนาการจัดการเรียนรู้ ด้านที่สาม ด้านการจัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน โรงเรียนบ้านดอนปอ ได้ดำเนินการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ตามแนวหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งดำเนินการครอบคลุมทั้งสามองค์ประกอบ งานแนะแนวและระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โรงเรียนมีแผนงานแนะแนวเพื่อที่จะสนับสนุนการดำเนินชีวิตที่สอดคล้องกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง จัดกิจกรรมแนะแนวให้ผู้เรียนได้รู้จักวางแผนชีวิตของตนเอง ส่วนของระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โรงเรียนได้ดำเนินการตามกรอบแนวทาง เพื่อช่วยเหลือผู้เรียนให้สามารถแก้ไขปัญหาและพัฒนาตนเองได้อย่างเหมาะสม กิจกรรมนักเรียน กิจกรรมเพื่อสังคม และสาธารณประโยชน์ โรงเรียนบ้านดอนปอ มีแผนงานและโครงการที่ส่งเสริมการจัดกิจกรรมของนักเรียน เพื่อให้ผู้เรียนได้รู้จักคุณค่าของความพอเพียง โดยสอดแทรกหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ผ่านโครงการ ฐานการเรียนรู้ และกิจกรรมต่างๆ เช่น โครงการมะละกอพันต้น โครงการสวนแก้วมังกร โครงการกล้วยร้อยหวี โครงการสวนครัวพอเพียง ฐานการแปรรูปมะละกอแก้ว ฐานแจ่วบองงานอาชีพ ฐานสวนครัวพอเพียง ฐานลูกเสือจิตอาสา ฐานของขวัญจากดิน ฐานสหกรณ์ร้านค้าในโรงเรียน ฐานออมเพื่อชีวิต ฐานจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง และฐานข้าวแต่น้ำกะทิอิอิอร่อยจัง ด้านที่สี่ ด้านการพัฒนาบุคลากรของสถานศึกษา บุคลากรถือเป็นปัจจัยที่สำคัญในการขับเคลื่อนการศึกษา โรงเรียนบ้านดอนปอได้ตระหนักถึงความสำคัญดังกล่าว จึงได้มีการพัฒนาบุคลากรอย่างต่อเนื่อง โดยดำเนินการดังนี้ การพัฒนาบุคลากรตามแนวหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โรงเรียนมีแผนงาน โครงการ ในการพัฒนาบุคลากรของสถานศึกษา เพื่อสร้างความรู้ ความเข้าใจ และตระหนักในคุณค่า หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยจัดให้มีการประชุม อบรม สัมมนา และศึกษาดูงานจากแหล่งเรียนรู้ต่างๆ เพื่อเพิ่มพูนความรู้ ทักษะ ความสามารถ เช่น การศึกษาดูงาน โรงเรียนบ้านโนนสว่าง ซึ่งเป็นโรงเรียนเครือข่าย ในการจัดการบริหาร โดยน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ลงสู่สถานศึกษาอย่างยั่งยืน โดยสอดแทรกหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงผ่านโครงการ โครงการเลี้ยงไก่พันไข่ โครงการเลี้ยงปลาดุกในบ่อซีเมนต์ การปลูกปาล์มน้ำมัน การทำสวนยางพารา การปลูกอะโวคาโด และการปลูกส้มเขียวหวาน ทั้งนี้โรงเรียนมีการนำผลการพัฒนาบุคลากร มาวิเคราะห์จุดเด่นจุดด้อย เพื่อปรับปรุงและขยายผลให้เกิดการพัฒนาที่ยั่งยืน ด้านที่ ห้า ด้านผลลัพธ์และภาพความสำเร็จ จากที่โรงเรียนได้ดำเนินการตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ทำให้โรงเรียนบ้านดอนปอ ประสบความสำเร็จในด้านการจัดการศึกษา สามารถมองเห็นภาพความสำเร็จได้ดังต่อไปนี้ ด้านสถานศึกษา โรงเรียนบ้านดอนปอ เป็นสถานศึกษาที่สะอาด มีระเบียบ ร่มรื่น สวยงามและปลอดภัย เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้ในการดำเนินชีวิตตามแนวหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง บุคลากรและผู้เรียนมีความสามัคคีเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อกัน รวมถึงมีส่วนร่วมในการอนุรักษ์และฟื้นฟูวัฒนธรรม ภูมิปัญญาท้องถิ่น ตลอดจนมีส่วนร่วมในการดำเนินกิจกรรม อันเป็นประโยชน์ต่อชุมชน สังคม และประเทศชาติ ด้านผู้บริหาร ผู้อำนวยการ นายเอกพล พลเยี่ยม ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านดอนปอ เป็นผู้ที่มีวิสัยทัศน์ที่กว้างไกลในการพัฒนาสถานศึกษา โดยยึดหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง คือ เข้าใจ เข้าถึง พัฒนา ได้ทุ่มเททั้งกำลังกาย กำลังใจ เพื่อเป็นแบบอย่างให้กับคณะครู นักเรียน และให้สถานศึกษา และดำเนินงานตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านบุคลากร บุคลากรของโรงเรียนบ้านดอนปอ มีความรู้ ความเข้าใจเกี่ยวกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และสามารถจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่บูรณาการหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงได้เป็นอย่างดี ด้านนักเรียน นักเรียนโรงเรียนบ้านดอนปอ มีความรู้ ความเข้าใจตามมาตรฐานการเรียนรู้ หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สามารถปฏิบัติในการดำเนินชีวิตได้อย่างสมดุล และพร้อมรับต่อการเปลี่ยนแปลงได้ จากที่กล่าวมาทั้งหมดนี้ จะเห็นได้ว่าโรงเรียนบ้านดอนปอ เป็นโรงเรียนที่ดำเนินการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงอย่างเต็มรูปแบบ ถึงวันนี้โรงเรียนบ้านดอนปอ พร้อมแล้วที่จะก้าวไปข้างหน้า เพื่อสร้างผลงานวิชาการ พัฒนาผู้เรียน เสริมสร้างทักษะชีวิต ปลูกฝังคุณธรรม จริยธรรม และค่านิยมอันดีงาม โดยการจัดการเรียนการสอนภายใต้นิยาม สอง เงื่อนไข สาม หลักการ สี่ มิติ ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงอย่างแท้จริงและยั่งยืนตลอดไป